สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านและสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเอกนะครับ วันนี้เอกมีหนังสือออกใหม่นะครับ มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับทราบกันเลยนะครับ ก็คือหนังสือเล่มนี้เลย กฎของสมองที่เรียนรู้เร็ว How We Learn นั่นเองนะครับ เขียนโดยคุณ Benedict Carey แปลโดยคุณวิโรจน์ ภัทรทีปกรณ์นะครับผม คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมนักดนตรีถึงไม่ควรนอนเร็วและตื่นเช้าในวันแสดง ทำไมเจ้านายควรอนุญาตให้พนักงานเล่น Facebook ระหว่างทำงาน ทำไมการอ่านหนังสือในห้องสมุดถึงจำได้น้อยกว่าการอ่านหนังสือในผับบาร์ ทำไมการหลงลืมถึงมีประโยชน์มหาศาลต่อการเรียนรู้ ทำไมการฝึกซ้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่าอาจไม่ได้ช่วยให้นักกีฬาเก่งขึ้น เกิดคำถามเหล่านี้ขึ้นมากมายเลยใช่ไหมครับ แต่หนังสือเล่มนี้กฎของสมองที่เรียนรู้เร็ว How We Learn จะพาคุณไปค้นพบความลับที่คาดไม่ถึงเกี่ยวกับการเรียนรู้ของสมอง ผ่านมุมมองทางวิทยาศาสตร์และงานวิจัย ทั่วมุมโลก เพื่อช่วยให้คุณจดจำเรียนรู้ และพัฒนาทักษะด้านต่างๆได้ไวขึ้น เพราะสิ่งที่คุณคิดว่าดี อาจทำให้สมองเรียนรู้ช้า แต่สิ่งที่คุณคิดว่าไม่เข้าท่า อาจจะทำให้สมองเรียนรู้ได้เร็วก็ได้นะครับ หนังสือเล่มนี้แบ่งออกทั้งหมด 4 ส่วนนะครับผมส่วนที่ 1 คือทฤษฎีเบื้องต้น ส่วนที่ 2 คือการจดจำ ส่วนที่ 3 คือการแก้ปัญหา และส่วนที่ 4 จงใช้จิตใต้สำนึกนั่นเองนะครับ หนังสือเล่มนี้ได้วางจัดจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือ Sbook Sseason ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผม ราคาอยู่ที่ 280 บาท สำหรับลูกค้าท่านใดมีบัตรสมาชิกลดทันทีเลย 5% เหลือเพียง 266 บาทเท่านั้นนะครับ และลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่แฟนเพจ Facebook ร้าน ซีเอ็ด Book ทุกสาขาทั่วประเทศได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับเอกต้องลาคุณลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะครับผมมีหนังสือใหม่มาแนะนำจะมาประชาสัมพันธ์ใหม่อีกรอบนะครับ คิดถึงหนังสืออย่าลืมคิดถึง ซีเอ็ด ด้วยนะครับ วันนี้เอกต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ